ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาครได้จัดงาน นัดพบแรงงานสมุทรสาคร ณ กิจกรรมชั้น สาม หน้าโรงหนังเซ็นทรัลมหาชัย ซึ่งในวันนี้นายวันชัย สาครมณีรัตน์ จัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมงาน โดยมีบริษัทที่มาร่วมรับสมัครงานและสัมภาษณ์หน้างานจำนวน สิบห้า บริษัท มีตำแหน่งงานว่างกว่า หนึ่งพันห้าร้อย อัตราจาก ห้าสิบ บริษัท โดยภายในงานค่ะจะมีแผ่นประชาสัมพันธ์จากบริษัทต่างๆ ที่มีรายละเอียดของงาน ทั้งตำแหน่ง วุฒิการศึกษา ค่าตอบแทน เพื่อให้พิจารณา ซึ่งใครสนใจงานไหน ก็จะไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของบริษัทนั้นๆ รวมถึงกรอกใบสมัคร สัมภาษณ์ พร้อมเข้าทำงานได้ นอกจากนั้นยังมีการขึ้นทะเบียนรายงานตัวกรณีว่างงาน การให้คำปรึกษาด้านอาชีพ ทดสอบความพร้อมทางด้านอาชีพ ให้คำแนะนำการไปทำงานต่างประเทศ สำหรับกิจกรรมนัดพบแรงงานนั้นได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการหางานทำ ได้มีโอกาสเข้าถึงการทำงานได้ง่ายขึ้นส่งเสริมให้คนมีงานทำ ซึ่งประชาชนที่อยากมีงานทำแต่ไม่สะดวกไปร่วมงานวันนี้ก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สี่ สอง ค่ะ